สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารัก วันนี้จะนำเสนอในเรื่อง แอบกินกันจนลืมเมีย ของรักของขโมยกินมันอร่อย ครอบครัวที่พร้อมไปด้วยเงินทอง และหน้าที่การงาน และครอบครัวที่มีความสุข พ่อแม่ลูกดูอบอุ่นในสายตาของคนทั่วไป และการงานของสามีก็มีหน้าที่การงานที่ดี กิจการทางฝ่ายภรรยาที่ทำมาตั้งแต่ยังไม่มีสามี พอมีสามีก็ให้สามีดูแลแทน ส่วนภรรยาก็ต้องดูแลลูกๆจนไม่มีเวลามาดูแลธุรกิจของเขา ที่เคยทำเขายกให้สามีดูแลแทนทั้งหมด สามีก็ดูแลอย่างดีจนภรรยาไว้ใจและภูมิใจในตัวของสามี หลายปีเข้ามาตอนนี้สามีไม่เคยไม่ค่อยกลับบ้าน กลับมาก็จะบอกว่างานยุ่งเหนื่อยมาก ความเชื่อใจก็ปล่อยปละละเลย ตั้งใจเลี้ยงลูกให้ดี ไหนๆจะงานบ้านอีก วันๆไม่เคยดูแลตัวเอง จนลืมไปเลยว่าผัวตัวเองไม่กลับบ้านมานาน ชักสงสัย ส่งคนไปแอบดูพฤติกรรมผัวตัวเอง คนรายงานมีเสมียนหน้าตาสวย มองแล้วน่ารัก นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้สามีไม่อยากกลับบ้าน เสมียนเอาใจสามี ช่วยดูแลงานให้อย่างดี และเขาสองคนก็ยังไปไหนต่อไหนด้วยกัน ดูเหมาะสมกันตามสายตาของคนทั่วไป และเขาก็ไปแอบกินกันแบบฝ่ายชายมีความสุข จนลืมเวลากลับบ้าน ไม่มีเวลาแม้จะกลับบ้านตัวเอง มีแต่เวลารับส่งเสมียนของเขา จนลืมไปว่าตัวเองมีลูกมีเมียอยู่บ้าน ชายหลงไหลหญิงสาวแบบ พอเลิกงานเขาก็จะพากันเที่ยวตามร้านอาหารกินดื่มกันแบบมีชีวิตนี้ขอมีความสุขสองคน เขาสองคน ชอบกินกันไม่เว้นแม้แต่ในรถ เกิดอารมณ์เมื่อไหร่ก็ตรงนั้น เสมียนตัวแสบก็ป้อนรสพิศวาสจนเต็มพิกัดแบบไม่สนสายตาใคร ยามที่สองคนหิวเขาก็จะพากันไป ไม่เว้นแม้แต่เวลาทำงาน เขาก็จะออกไปสักพักก็กลับมา แล้วสองคนก็พากันไปซื้อบ้านเพื่ออยู่ด้วยกัน จนลืมไปว่าตัวเองมีครอบครัว เขาก็ยับย้ายเงินที่เขาดูแลธุรกิจของเมียเขา เพื่อเอามูเอามาดูแลสาวคนใหม่ เมียพอสามีบอกขาดทุนทุกปี ก็บอกเดี๋ยวฉันจะกลับไปช่วยคุณดูแล แต่เมียเขารู้แล้วว่าผัวเขามีผู้หญิง แต่หน้าที่เลี้ยงลูกไหนจะงานบ้านอีก ก็แค่ทำขู่ของเมีย เลยปล่อยเลยตามเลย จากการขู่ของเมีย ปีนี้กำไรไม่รู้มาจากไหนมากมาย เมียก็เลยปล่อยให้เขาทำไป โดยยื่นข้อเสนอคำขาดอีก แล้วเวลาต่อมาธุรกิจก็มีแต่กำไร ต่อไปนี้คุณห้ามขาดทุนอีกทุกปี อีกทุกปี เมียเขาบอกผัวเขา เมียก็ปล่อยให้เขาทำไป แค่คำขู่แต่ในใจรู้ว่าผัวเขาแอบกินกันกับเสมียน ในใจเมียคิดเราก็แค่ แค่ขู่แล้วจะได้ไม่ขาดทุน จะทำอะไรก็ตามสบายเลย ฉันก็แก่แล้ว สุดท้ายนี้อยากจะบอกผู้ชายมีครอบครัวแล้วมีลูก ต้องอย่าลืมว่าลูกของคุณสำคัญกว่าหญิงสาวคนอื่น สวัสดีค่ะ